สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองเกมเมอร์ iOS ไทยนะครับคุณผู้ชมในวันนี้ครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun Review อัปเดตอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชม ในวันนี้ครับผมก็จะมานำเสนอรถตู้ต้อนรับวันวาเลนไทน์นะครับคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่ามีรถตู้ด้านหลังแบบ อย่างที่เห็นนะตอนนี้เหลืออีก2วันจะหมดเขตนะครับคุณผู้ชมก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปนะครับคุณผู้ชมเอาละครับก็ผมจะก่อนที่จะ รีวิวนี้เนี่ยคือผมจะบอกให้กับคุณผู้ชมได้รู้ว่าในรถตู้นี้มันมีรหัสผ่านซึ่ง ผมเนี่ยได้บอกรหัสเดี๋ยวจะบอกรหัสผ่านแบบให้แบบได้เพชรฟรีให้เป็นยังไงนะครับผู้ชมก็คือกดเข้าที่รถตู้ก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นจะเข้ากดรหัสโค้ด จากนั้นคุณก็สามารถกดตามนี้เลยจากนี้ครับมีทั้งตัวแบบคำนี้ครับคำว่า love นี่เลยพิมพ์ตามนี้นี่คือการแบบฟรี และนี่ก็คุณก็จะได้เพชร50เพชรฟรีนะครับ ดูเหมือนว่าได้แล้วครับ โอเคก็ตัดกลับมานะครับตอนนี้เนี่ยครับจะเห็นได้ว่ามีอาวุธ3อันเนี่ยจากที่เห็นก็คือแบบอาวุธตรงกลางเนี่ยผมได้ skin แล้ว skin มีของ snipe มีชื่อว่า Broken Heart Skin ครับแต่ว่าชื่ออาวุธจริงๆของอันนี้เนี่ยคือ มันเป็นชื่อว่า Anti Dive Crossbow นะครับอันนี้เป็นชื่ออาวุธจริงๆของ Broken Heart Skin นะครับส่วนอาวุธ2อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำแบบอาวุธที่บางอันที่ผมไม่เคยได้นะแล้วก็บางอันก็เป็นอาวุธเก่ามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามีอะไรบ้าง อาวุธที่เป็นแนวระเบิดครับก็มีชื่อว่า Antidote Missile Launcher นะครับ damage 399ยิงเร็ว90บรรจุ6เร็ว50ยิงติดระเบิดทำให้ศัตรูตาบอดแล้วก็ทำให้เกิดแบบติด awaken หรือทำให้อ่อนแอลงนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็น skin แบบทำไมมันมีแบบ skin รูป เห็นจะมีตัวละครการ์ตูนด้วยนะครับอันนี้ก็อย่างที่เห็นต่อมาครับก็อาวุธนี้ก็เป็นของอาวุธเซตที่เป็นแบบอันเก่าครับผมก็มีแล้วก็เลยผมจะรีวิวอันนี้พร้อมกันเลยนะครับอาวุธนี้ก็มีชื่อว่าแบบ Anti-Pipe Crossbow นะครับ damage 423อันนี้เนื่องจากว่าผมได้อัปเกรดตามแต่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ยิงเร็ว77บรรจุ10เดินเร็ว55ยิงติด3แฉกแล้วก็ติดเป็นแบบติดเสน่ห์แล้วก็สามารถฮิวเพื่อนได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นอาวุธนี้สายฮิวเพื่อนก็ ปืนนี้ก็ควรมีนะครับคุณผู้ชม ส่วนอาวุธสุดท้ายนะครับก็มีชื่ออันนี้ก็เป็นแบบ มีชื่อว่า Potato in Pan นะครับอันนี้ชื่อปืนอันนี้จริงๆ damage 423ยิงเร็ว86บรรจุ15เดินเร็ว50ติด super punch โดนศัตรูติด slow แล้วก็ติดระเบิดนะครับส่วนจะได้ skin นี้ก็คือมีชื่อว่า Love in Pan นะครับอันนี้ความแตกต่างของอาวุธนี้นะครับมีชื่อเรียกแตกกัน คืออาวุธ3อันนี้เนี่ยคือแบบราคาต่างกันนะเดี๋ยวผมขอเอาแบบภาพจริงๆให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามันราคาจริงเท่าไหร่ เอาละครับ อันนี้คือเป็นราคาจริงของใน3ภาพนี้ครับ ส่วนอันแรก อันที่ถ้าหากว่าคุณที่ไม่มี3อันเนี่ยจะอย่างแรกเลย อาวุธแนวติดระเบิดเดี๋ยว จะต้องใช้เพชร 440 เพชร ส่วนอาวุธ crossbow ก็ต้องใช้ 440 เพชรนะครับ หากว่าไม่มี ส่วนอาวุธสุดท้ายก็ต้องใช้ 565 เท่านั้นนะครับ ก็ถือจะสามารถได้อาวุธนี้ขึ้นมาครับ เมื่อคุณซื้อทั้งหมด 3 อันนี้ก็คุณจะได้ skin ที่มีชื่อว่า Anti Dive นะครับ เป็นตัวละครผู้หญิงจากได้เห็นภาพฝั่งซ้ายนะครับผู้ชมอันนี้คือเป็นภาพอีกเครื่องนึงให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนี่คือการใช้สำรอง โอเค ตัดกลับมากับในเครื่องของปัจจุบันนะครับผู้ชมอันนี้คือแบบเปรียบจะได้เห็นนะครับผู้ชม เพื่อมันกันเสร็จแล้วครับ ผมจะซื้อทั้งหมด 3 อันเลย ซื้อให้ผมให้ดูเลย นี่ได้2 skin เต็ม เรียบร้อย เอาล่ะตอนนี้ผมลองเล่นกับแมมนี่ซิว่ามันเป็นยังไงนะครับ จะเห็นได้ว่าอาวุธนี้เนี่ยมันมีรอยแบบรูปแบบ รูปหัวใจนะครับ ตอนยิงใช่ไหม มีติดหัวใจเอฟเฟกต์นี้มันจะเปลี่ยนไปนะครับ โอเค ทีนี้ลองเอาอาวุธที่2บ้าง อาวุธที่2นี้จะเป็นแนวธนูยิงนะครับ เฮ้ยทีเดียวดับเฮ้ยดีดีดีคืออาวุธนี้นะผมได้อัปเกรดกลายเป็นแบบสีม่วงไปแล้วนะครับก็เลยก็ไม่ต้องจะแปลกใจว่าผมได้แบบอัปเกรดนานแล้วนะครับอาวุธนี้จริงๆแล้วได้อนานแล้ว แต่ถามว่าแรงไหมก็แรงนะ ใครที่ชอบเล่นสายแบบระยะไกลผมแนะนำปืนนี้ระยะไกล วับกลับไป เอายาตานมา ปืนนี้หนึ่ง ตาบอด การรูปแบบใส่เหมือนไก่ใส่แบบเข็มฉีดยานะครับ วับกลับไปอีก หิวเลือดก่อน เต็ม หนึ่งสอง ทีนี้ปืนกล หนึ่ง โห ยิงสะกิดสะกิดผมว่าปืนกลนี้มันอาจจะแบบ ต้องยิงแบบแม่นๆนะหนึ่ง สองสามสามทีโอ้โห ก็ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาถือว่าใช้ได้ใช้ได้ปืนนี้ หนึ่ง งั้นผมลองเอาปืน นี้ดีกว่า หนึ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สไน นี่มันธนูหน้าไม้แบบอุ๊ยไอ้ทันจิโร่ เล่นอย่างนี้ใช่ไหมงั้นแจกพึ่งระเบิดตับเอาไม่ drop อีกไม่ อัดระยะขับเขาขน เอาดิให้ รู้สึกว่าปืนแนวแบบ crossbow ถือว่าดีนะดีมาก ติดตาบอดสิทำไมศัตรูตาบอดทีนี้เอ้ย เดี๋ยว กลับ ฮิวก่อนฮิวก่อนนั่นแหละยิงหนึ่งเรียบร้อยดับเฮ้ยทันจิโร่ทันจิโร่ ไม่แย่ง last shot อีก โอ้ยไอ้ทันจิโร่โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยทันจิโร่เหรอมาล่ะมาสู้เลย ทันโอ้ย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 ดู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  เอาควางไม่โดนอีก <laughs> ควางไม่โดนสิ แย่งนี่ <laughs> ควางไม่โดน โดนเองนะเนี่ยคือแบบ หนึ่ง โอ้โห ยิงส่วนใหญ่น่าจะยิงสามนัดนั่นแหละดับสามทีตายปืนนี้ ถ้าว่ามันดีไหมก็โอเค เฮ้ยลองใช้เฮ้ยผมลองใช้ในปืนนี้ดิ หนึ่งสอง วางกลับไปก่อน เห็นไหมรูปแบบการยิงจะเป็นยิงแบบ3ช็อตนะครับ เออ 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 เออโอ้โหติด ส่วนใหญ่ปืนแนวอันเนี้ยที่ผมแบบได้ใช้อ่ะมันถือว่าดีไหมมันดีนะแนะนำเลย เห็นไหม ทันจิโร่เรียบร้อย มา ทันจิโร่อยู่ไหนทันจิโร่อยู่ไหน ตาบอด อ้าวตาบอดทีเดียวดับ <laughs> ยิงพื้นได้ปะเฮ้ยยิงพื้นได้ยิงพื้นได้ เฮ้ยดูดหนึ่งสอง จบ เฮ้ย GG ได้แต้มเยอะก็ใช้ได้นะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูวิธีแบบอาวุธสามอันนี้มันดียังไงครับผมโหวตให้อาวุธนี้เป็นอันเดียวเฮ้ยเดี๋ยวโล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 หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยพึ่งระเบิดโอ้ยเกือบ ลูกหลงเฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็นมองไม่เห็นดิ มาดิต้องยิงระยะเผาขน โอ้โห มันมีปืนกลมันมีปืนกล โอเค last shot ขอมครับ เฮ้ยปืนนี้เป็นปืนนี้ดีกว่าเพราะข้อดีอย่างหนึ่งคือแบบมันทำให้ศัตรูแบบโจมตีไม่ดิโจมตีแบบลด 50% ถือว่าดีไหมดีมาก วางป้อมไม่ทันดิ วางป้อมไม่ทันดิสโนตัวสโนมาตัวสโน ไปแล้ว <laughs> สโนหายไปแล้ว หรือพูดเล่นคนเดียวเอา <laughs> คุบ เอาเดี๋ยวทีนี้ ลองทีละอย่าง หนึ่งสอง เฮ้ยเก็บไม่เกาะไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยช่วยกันฆ่าช่วยกันตอนนี้ <laughs> คนเล่นเหมือนจะน้อยนะ มันนัก มันน่าไหนมันน่านัก ปึ๊บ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 หลบครับปึ๊บหนึ่ง หนึ่งสองสามเฮ้ยอ้าวประกอบกันดั้มไม่ทัน <laughs> กับประกอบกันดั้มไม่ทัน <laughs> เออ เออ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  เฮ้ยเล่นปืนลูกซองลูกฟอกแฝด นี่เอาหมักฝรั่งกินมันฝรั่งนะไม่ใช่หมักฝรั่ง เฮ้ยโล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 หลบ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 อยู่ที่สูงสูงไว้ข้อเสียคือแบบถ้าเจอโลอย่างนี้นี่ต้องอยู่ข้างๆเห็นไหมวิธีการรับมือของเจ้าโล อย่างนี้แบบนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีปืนอย่างนี้มันต้องยิงอย่างนี้เอาดิอยู่แบบเปิดก่อนได้เปรียบ งงดิงงดิ ผมก็ไม่ได้สิครับ <laughs> เสียใจ มาดิ เปิดก่อนได้เปรียบ หนึ่งสอง ยิงหัวได้โอเคเกมนี้มันมียิง headshot ได้ เฮ้ย จะจรวดจรวดเอ้ยจรวด อือนี่ไม่ติดตามเฮ้ย เฮ้ยฮิวฮิวฮิวไม่ทัน <laughs> พุ่ง มันฝรั่ง มันฝรั่งรูปหัวใจ เฮ้ยใครเล่นลูกซองวะเนี่ย เล่นลูกซองเอ้ย อ้าวออกแล้ว มันฝรั่ง เฮ้ยหุ่นยนต์กันดั้มนี่ไงยิงกันดั้ม <laughs> เอามันฝรั่งให้หุ่นยนต์กินเลย เอาดิมันฝรั่งมันฝรั่งรสหัวใจ ไม่ดิรสสตรอเบอรี่นึกถึงสตรอเบอรี่ เอาดิ ลองเล่นเดี๋ยวอยู่ข้างในอยู่ข้างใน มานี่ใช่ไหม ไม่ทันไม่ทัน อยู่นี่ หนึ่งสอง เหมือนโดนเราลนลุมอ่ะ <laughs> สงสารอ่ะ reload ใส่ ไม่รู้หายไปไหนแล้วเดี๋ยวนู่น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  รู้สึกว่าเราได้เปรียบแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแบบก่อนละกันนะครับ รู้สึกคนจะน้อยด้วย โอเคตอนนี้ผมเล่นกับรีสอร์ทนั้นน่าจะเป็นตาแบบ part ตานี้เป็น part สุดท้ายแล้วครับ เฮ้ยตะขออุ้ยไม่ทันอีก เฮ้ยวับกลับไปเฮ้ย เฮ้ย นี่ ปืนยิงติดพื้นได้โอเคยิงติดจรวดได้ ยิงสามแฉก ยิงสามแฉก วับกลับก่อน พึ่งระเบิดติดตาม ไม่ทำงานอีก ผมว่าระเบิดติดตามแทบมันไม่ได้ work อ่ะ สองทีดับ หวันดี อุ๊ยโทษทีบัง แลกกันยิง ขอบคุณครับ เฮ้ยมีกันนี่ไง มีกัน ต้องยิงแบบ เฮ้ยป้อม เฮ้ยหายตัวอย่างนี้ เอ้ย ไม่ทัน นี่มันเป็นข้อเสียอย่างแรกเลยคือแบบถ้าเกิดว่าเล่นพื้นที่แบบ ไกลๆเงี้ยมันอาจจะยิงพลาดโดนใช่ไหมไอตัวที่มันบินอยู่อะ เนี่ยเป็นข้อเสีย เพิ่งระเบิด เต็มหน้าสปอนต่อหน้า สม สปอนแล้วหายตัวโดนเต็มหน้า เฮ้ย เล่นอะไรตัวไปเนี่ย วับไม่ทันมันใช้ปืนแบบ ใช้อุปกรณ์เสริมไม่ได้ โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เรียบร้อยเนยเกือบเฮ้ยออปติมัม มีธนูเหมือนกันด้วย crossbow ถือว่า crossbow นี้แบบสามารถฮิวเพื่อนได้ไหมลืมบอกไป อย่างที่เห็นคือมันสามารถฮิวเพื่อนได้แต่ว่าแบบเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันได้ยังไง แต่ถามว่าดีไหมมันดีนะเดี๋ยวผมขอให้คลิปเดี๋ยวเอาแบบสุดท้ายเดี๋ยวตอน ช่วงท้ายๆผมจะลองเอาปืนเนี้ยมันสามารถฮิวเพื่อนได้เท่าไหร่เนี่ยผมขอ จบแมตช์นี้ก่อนแล้วกันครับ อันนี้ก็บอกให้รู้เลย เอ้ย ไม่เป็นไรตอนนี้รู้สึกว่าแต้มได้เยอะ <laughs> โทษที ยิงมันพลาดมันพลาดขอโทษครับขอโทษครับงงคืออันนี้คนนี้เป็นคนที่อยู่ในแคนของผมนะอันนี้บอกไว้ก่อน <laughs> ขอโทษครับขอโทษครับ เอาละครับ อันนี้ก็ถึงช่วงท้ายนะครับผู้ชมอันนี้เราจะได้รู้ว่าแบบ ปืนนี้สามารถฮิวเพื่อนได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองแบบ test ดูนะครับผู้ชม อันนี้เดี๋ยวผมอันนี้คือแบบผมมีคนอันนี้แบบเครื่องสำรองมาให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเป็นยังไงครับโอเคทีนี้ผมถ้าเกิดว่ายิงทีเดียวปุ๊บมันได้กี่นัดนะครับผู้ชมอันนี้ยิงทีนึง จาก5นะครับดูฝ่ายตรงข้ามเมื่อกี้5กลายเป็น31คือจากที่ได้ดูนะ ประมาณ10 26โอ้โหเยอะนะเยอะจริง แสดงว่าฮิวเพื่อนได้3ได้26%แต่ถ้าเกิดว่าผมยิงไกลๆปุ๊บ เลือดเต็มอ๋อคุ้มมาก <laughs> เฮ้ย จริงดิเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมขอตัดกลับใหม่นะแป๊บนึงนะครับโอเคตอนนี้ ได้ 7%นะเดี๋ยวผมขอจดไว้ก่อนจะได้ไม่งงเมื่อกี้ ตัวเราเนี่ย7เหลือ7 XP นะผมจะได้จำจดไว้ก่อน 7 XP โอเคทีนี้ 7 XP แต่ถ้าเกิดว่าผมยิงแบบตรงนี้ล่ะถ้ายิงแบบ อัดทีเดียวจะเกิดอะไรขึ้นนะอันนี้ลองยิงใกล้ๆนะลองดูจาก 7%ปุ๊บ เลือดเต็มโอ้ <laughs> ยิงใกล้ๆยิงทีเดียวเลือดเต็มโอ้โหคุ้มไหมเนี่ยเออได้คุ้มจริงๆโอ้ แปลกมาก โอ้โห ถือว่ามันมีประโยชน์นะก็ถือว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผู้ชมหากมีคำพูดคำจาไม่สุภาพนี้ในคลิปนี้ผมต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อเวลาคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยครับผมขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ